วันนี้จะพามาทำหมูทอดเกาหลีนะคะ ทังซูยุกนะคะ ไม่มีสูตรนะคะ เอาตามน้ำหนักมือเราเลย อันดับแรกนะคะ แป้งมันสำปะหลัง ใส่ลงไปเลย แช่แป้งมันสำปะหลังไว้ก่อนนะคะ หรือเราจะไม่แช่ก็ได้นะคะ แล้วก็เทลงไปเลย เสร็จปุ๊บ ใส่แป้งข้าวเหนียวนะคะ แป้งข้าวเหนียว ใส่ลงไป ก็แป้งข้าวเหนียวก็ไม่ต้องใส่เยอะเท่ากับแป้งมันนะคะ เอาครึ่งหนึ่งก็ได้ ครึ่งหนึ่งของแป้งมัน เราเอาปริมาณตามที่เราชอบเลยนะคะ แล้วก็คนให้เข้ากันนะคะ คนให้เข้ากันนะคะ แป้งทั้งสองอย่าง อันดับต่อไป พริกไทยนะคะ ใส่ลงไปเลย ตามความชอบของเรานะคะ ชอบมากใส่มาก ชอบน้อยใส่น้อยเนาะ อันนี้ไม่มีสูตรนะคะ ตามใจของกุ้งเองนะ แล้วก็ใส่เกลือเล็กน้อยนะคะ เกลือนิดหน่อย อันดับต่อไป ผงปรุงรสนะคะ ก็ใส่ตามที่เราชอบเลย คนให้เข้ากัน ถ้าอันนี้มันคนไม่ถนัดก็เอาเปลี่ยนนะคะ เปลี่ยนเป็นใช้ทัพพีนะ จะได้เข้ากัน คนไปเลย มันแล้วแต่ความถนัดของแต่ละคนนะคะ อันนี้ถนัดกุ้งเนาะ กุ้งถนัดแบบนี้นะ จ้ะ ขออนุญาตพูดโคราชเด้อจ้ะเด้อ พูดไทยไม่ค่อยถนัด ถ้าพูดได้ พูดโคราชดีกว่าเนาะ เผื่อคนโคราชมาดูนะจ๊ะ เสร็จปุ๊บ น้ำมันพืชนะคะ น้ำมันพืชก็สัก 1 ทัพพีนะ น้ำส้มสายชูนะคะน้ำส้มสายชูไม่ต้องเยอะนะ แค่นี้พอ โอเคแล้วคน ค่อยๆหยอดน้ำนะคะทีนี้ หยอดน้ำไปทีละนิด ค่อยๆคนนะ จริงๆเขาก็ต้องใช้มือแหละเนาะ แต่ว่า ไม่ได้เอาถุงมือลงมาเนาะ ก็ แบบนี้ไปแล้วกัน มันก็จะคนยากนิดนึงเนาะ ถ้ามันเข้ากันดีแล้วมันก็จะ เหลวพอดี ใส่อีก ถ้าใครเห็นว่า มัน คนยากหรือว่าแป้งมันไม่เข้ากันดี นะเอาจะพูดโคราชไม่ได้พูดเลยจ้ะ นะ ก็ใส่แป้งข้าวเหนียวได้นะจ๊ะเติมแป้งข้าวเหนียวได้เนาะ บางทีแป้งมันเยอะเกินไปยังไง แต่ถ้าแป้งมันกับแป้งข้าวเหนียวมันเริ่มเสร็จตัวเข้ากันดีแล้ว มันก็จะอย่างนี้เลยนะจ๊ะเนาะนี่ มีความอย่างนี้เนาะนี่เห็นไหม ตอนนี้มันยังไม่เข้ากันดีนะมันยังเป็นก้อนๆอยู่ก็มีเนาะ เราผสมแป้งทิ้งไว้ก่อน แล้วเราค่อยมาคนอีกทีนึง ตอนที่เราผสมทิ้งไว้มันก็อาจจะ จับตัวเซตตัวกันนิดนึงเพราะแป้งข้าวเหนียวกับข้าวเจ้าข้าวเหนียวกับแป้งมันนะเนาะ เห็นเนาะมันจะเป็นอย่างนี้นะ นี่นะทุกคน นะ อันนี้เสร็จปุ๊บนะคะ เราไปหั่นหมูกันเนาะ นี่นะ อันนี้คือเนื้อหมูนะคะ หมูสะโพกเนาะ แต่ว่ากุ้งไม่รู้ว่าคนอื่นเขาใช้หมูอะไรนะ แต่กุ้งใช้หมูสะโพกเนาะ แล้วก็หั่น ความบางก็ประมาณนี้นะคะ นี่นะ หั่นแล้ว หั่นยาวๆสักหน่อยนึงนะ เสร็จแล้วเอาใส่ไปเลย นะ มันมีน้ำมันติดนะคะ ก็เลาะออกหน่อย แช่ออกเลยนะคะ ทังซูยุนะคะ ก็อร่อยดีเนาะ เสร็จเรียบร้อยนะคะ นี่เราก็คนให้เข้ากัน ถ้าใช้มือก็จะดีนะ แต่กุ้งก็ไม่ได้เอาถุงมือลงมา กุ้งลืมเอาถุงมือมานะคะ ไม่เป็นไร เอาจริงๆเขาก็หมักหมูไว้ก่อน แต่ว่ากุ้งว่าหมักหมูไว้อย่างเดียวมัน อันนี้คือเอาตามของกุ้งเลยเนาะ หมักหมูไว้เนี่ยคือแบบมันก็เข้าแต่เนื้อหมูไง แต่กุ้งอะอยากให้มันได้ทั้งแป้งและหมูด้วย ก็คือเอามาหมักใส่ด้วยกันเลย เนาะ นี่ แต่เวลาทอดอ่ะมันก็จะกระเด็นนิดนึงนะทุกคน น้ำมันกระเด็นอ่ะ ทำเมนูนี้ต้องระวังนิดนึง เพราะน้ำมันมันกระเด็นมัน นี่เสร็จแล้วนะคะ แล้วก็ มาหั่นผักกัน ผักก็จะมีแครอท อันนี้สำหรับ ทำน้ำจิ้มนะ ก็จะมีแครอทนะ เดี๋ยวก็พูดไทยเดี๋ยวก็โคราชอย่างนี้แหละ อย่าสับสนนะพี่น้องเอ้ย ฉันเป็นคนพูดฉันก็สับสนด้วยกัน แล้วจ้ะ ก็จะติดติดขัดขัดหน่อยเด้อ ฉันก็เพิ่งมือใหม่หัดทำ ไม่ได้หัดทำกับเขานะหัดทำคลิป <laughs> ติดขัด ตรงไหนก็ขอโทษขออภัยด้วยจ้ะเด้อพี่น้องเอ้ย ฉันก็ ฝากกดติดตามนะเด้อจ้า ฉัน เพิ่งมาทำคลิปใหม่ฉันไม่เคยทำฉันก็ อยากทำอยากหารายได้เสริม ว่าตอนนี้ก็ สามีก็ป่วยอยู่แฟนป่วยจ้ะ ฉันก็อยาก ทำหารายได้หลายๆทาง ฉันก็หนี้สินฉันหลาย ฉันก็ต้องหา ทำไป อะไรที่มันจะพอมีรายได้ฉันก็จะต้องทำ แตงกวานี่ แล้วแต่คนชอบเลยเด้อจ้ะใส่มากใส่น้อยแต่ว่า ฉันใส่อัน ครึ่งลูกก็พอ เพราะว่าฉัน ไม่ค่อยชอบกิน ใส่หัวหอมใหญ่จ้ะ มันเน่าก็ นี่ไป หัวหอมใหญ่เนาะจ้ะเนาะมาหั่นไปเลยจ้ะ หัวหอมใหญ่ก็เหมือนกันนะจ๊ะเนาะก็แล้วแต่คนชอบเลยจ้ะ แต่จะมีอีกอย่างก็เป็นมีกระเทียม ลืมเอากระเทียมมา นี่ไม่เป็นไรนะจ๊ะเนาะฉันเช็ดแล้ว ทำกินเองไม่เป็นไรจ้ะ อันนี้ก็เอาไปอันนี้สำหรับน้ำจิ้มนะจ๊ะเนาะ ก็เอาเท่านี้พอ นี่ แครอทหอมหัวใหญ่แล้วก็แตงกวา ถ้าเกิดว่าใครจะใส่เยอะกว่านี้ก็ได้นะจ๊ะแต่ว่าฉันใส่เท่านี้ก็พอเพราะว่า ฉันไม่ค่อยชอบไม่นี่เท่าไหร่ไม่ค่อยชอบไม่ชอบกินตอนเท่าไหร่ ชอบกินน้ำจิ้ม แล้วก็เหลืออีกอย่างหนึ่งคือกระเทียมนะจ๊ะเนาะฉันยังไม่ได้เอามาเราจะมาทำขั้นตอนทอดกันเลยจ้ะ เดี๋ยวเรามาทอดกันนะคะเริ่มขั้นตอนทอดเลยเนาะ นี่นะคะ รอให้น้ำมันร้อนจัดๆก่อนนะ ถ้าน้ำมันร้อนจัดแล้วก็หรี่ไฟลงนะคะ หรี่ไฟลง ค่อนข้าง เบา เบาไปค่อนกลางนะคะ ก็ มันจะข้นจัง มันต้องเหลวกว่านี้นิดนึงหรือเปล่า เทไปก่อน ต้องเทสดูก่อนนะคะ ว่ามันเป็นยังไง แป้งมันโอเคไหม แป้งมัน อันนี้ไปหรือเปล่า น้ำมันกระเด็น จะหรี่ไฟลงนะคะ เพราะถ้าไฟแรงมากๆ มันจะกระเด็นนะ ต้องให้ไฟเบาๆ นะ เมื่อกี้น้ำมันน้อยไปนะคะ ก็ไปเติมน้ำหน่อย แต่ถามว่าแป้งมันโอเคไหม มันก็โอเคนะ นะทุกคน ให้มันเหลืองประมาณนี้นะ เนี่ย มองเห็นไหม นะ มัวเนี่ย แป้งมันเหลวนิดนึงมันก็จะฟูดีเนาะทุกคนนะ โอ๊ยน้ำมันกระเด็น สุกแล้วนะคะพอสุกแล้วก็ เอา ใส่นี่เลย ออกนะ เสร็จแล้วก็พักทิ้งไว้นะคะ จะกรอบบ้างนิ่มบ้าง ก็ ถ้ากรอบมากเกินไปมันก็แข็งนะคะมันจะทำให้ปวดฟันเนาะก็ จะมีเอากรอบมากกรอบน้อยแล้วแต่ความชอบของคนเนาะ แต่ละคนมีความชอบไม่เหมือนกันนะคะ เสร็จปุ๊บต่อไปก็ เรามาทำน้ำจิ้มกัน ใส่น้ำนะคะ ตั้งน้ำให้เดือดนะคะ เดี๋ยวรอน้ำเดือดสักครู่นะคะ น้ำเริ่มเดือดแล้วนะคะน้ำเริ่มเดือดแล้วก็ใส่ ผักทุกอย่างลงไป แล้วก็รอให้เดือดอีกสักแป๊บหนึ่ง ตอนนี้น้ำเดือดแล้วนะคะ น้ำเดือดแล้วเราก็จะใส่น้ำตาลนะ ใส่น้ำตาลลงไปจ้ะ กุ้งจะใช้เป็นน้ำตาลแดงนะคะ2 ทัพพี แล้วแต่คนชอบนะชอบหวานมากหวานน้อย3 ทัพพี นะคะ กุ้งใส่4 ทัพพีเนาะ แล้วก็ ผงปรุงรส ผงปรุงรส ใส่แค่นี้นะ ใส่เกลือนิดหน่อยนะคะ ใส่เกลือประมาณนี้ ทุกคนเห็นไหมเห็นหรือเปล่า แล้วก็น้ำส้มสายชูนะคะ ส้มสายชู1ช้อน1ทัพพี1ทัพพีครึ่ง1ทัพพีครึ่งเกือบ2ทัพพีนะ แล้วก็ ซอสฝาเขียวนะคะ ซอสฝาเขียวนี่1ทัพพี นะคะ1ทัพพีกับอีกหน่อยนึง เสร็จแล้วเราหรี่ไฟลงนะคะ หรี่ไฟลงให้เป็นไฟเบา นะ เคี่ยวต่อไปอีกสักหน่อยหนึ่งนะคะแล้วเราก็ชิมดูนะ ว่ารสชาติมันเป็นยังไง เอาจริงๆอ่ะสำหรับกุ้งความหวานยังไม่ได้นะ ขอใส่น้ำส้มสายชูอีก เกือบ1ทัพพีนะ ก็ ขอเหยาะเกลือไปอีกหน่อย1ช้อนชา เมื่อกี้กุ้งใส่น้ำมันหอยไปนะ ประมาณ1ช้อนโต๊ะ แล้วก็น้ำตาลอีกประมาณ1ช้อนโต๊ะ กุ้งจะลองใส่พริกดูนะทุกคน เพราะว่าไม่รู้ว่า เขาเคยใส่หรือเปล่านะ แต่ว่ากุ้งว่ากุ้งอยากลองใส่ให้มันดูแบบออกเผ็ดนิดหน่อยอย่างเงี้ย อันนี้มันตามความชอบนะ อันนี้กุ้งลองใส่ดูเฉยๆ เพราะว่ากุ้งไม่รู้ว่า เขาใส่ได้ไหม คือกุ้งอยากลองกินแบบ ใส่พริกเผ็ด ขั้นตอนสุดท้ายนะคะ ใส่ แป้งมัน เราไม่มีแป้งข้าวโพด ไม่มีแป้งข้าวโพดเราก็ใส่แป้งมันแทน ให้มันเหนียวเนาะ นี่ เสร็จแล้ว แล้วก็รอ มันเดือดอีกแป๊บนึง จริงๆว่าจะทำไม่เยอะ แต่เต็มหม้อเลย นะทุกคน กุ้งว่ามันไม่ค่อยเปรี้ยวเนาะต้องขอเติมน้ำส้มสายชูอีกหน่อย แล้วก็ถ้าซอสมันมีสีสันที่ ไม่ค่อยสวยนะ เราก็ เติมซีอิ๊วไปได้ให้มันออกสีดำๆนะ ถ้าเกิดสำหรับคนที่ชอบนะคะเดี๋ยวกุ้งลองเติมดู ไม่ต้องเยอะแค่นี้พอ นะให้สีมันออกดำๆมันจะได้น่ากินหน่อย นี่ เห็นไหม สีมันจะเริ่มดำ มันจะได้ดูสีมันจะได้น่ากินเนาะ นะทุกคน จะออกเผ็ดนิดๆ อยากลองดูว่าถ้าเกิดลองทำแบบ ใส่พริกอ่ะมันจะเป็นยังไง นี่เห็นไหม เดี๋ยวเรามาจัดจานกันนะคะทุกคน นี่ ยังทอดไม่เสร็จนะ ต้องทอดต่ออีกหน่อยนึงแต่ว่า อันนี้เดี๋ยวจัดจานให้ดูก่อน นี่นะคะ ถ้าเกิดใคร อยากลองทำทานดูก็ลองทำทานดูได้นะคะ เพราะว่า มันอร่อยอะนะ อร่อยมาก เป็นของ เกาหลีนะคะ แต่ว่า เราก็มาดัดแปลงทำเอา อะไรที่ เราไม่มีเป็นเครื่องปรุงเกาหลีอะเราใช้ของไทยก็ได้ นะคะ วันนี้ กุ้งต้องขอขอบคุณทุกๆคนนะคะ ที่รับชมนะคะ ถ้าใครอยากลองทำทานก็ลองทำดูนะคะ วันนี้กุ้งต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วก็ ฝากกดติดตามช่องด้วยนะคะ YouTube นะคะ Kung Sukanya นะคะ Facebook ก็ Kung Sukanya โพนแก้ว นะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ